ก็สวัสดีทุกคนนนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเทมคุงนะ แล้ววันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม Lost Saga นะ แต่วันนี้ผมจะไม่ไม่ไม่ได้มารีวิวฮีโร่นะ ผมจะมาเปิด Death Angel นะ นี่ฮะสุ่มได้ตัวหนึ่งนะ ขาดตังอีพันแคสนะ มาเรามาสุ่มกันเลย ตัวเดียวก็เอาเนาะ อืม ถาวร ถาวร โถสามชั่วโมง นะ ก็ สามชั่วโมงนะ อืมก็รับๆมาเถอะ อ่ะ ไหนๆก็แล้ว รีวิวไปเลยแล้วกัน ก็มาตั้งนานแล้วแหละ ไอ้เจ้าตัวนี้นะ ที่ผมจะรีวิวต่อไปนี้เนี่ย ก็คือ Striker นะครับ ถอดของเอาก่อน อ่ะ มาเราจะมารีวิวกันเลย นะฮะ ก็ท่าโจมตีธรรมดานะ จะเป็นการต่อยสี่สเต็ป และอีกฝ่ายจะลอยขึ้นนะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นการกดดีค้างนะฮะ แล้วกดดีค้างมันจะเป็นการทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะฮะ วิ่งแล้วกดดีเหยาะๆนะฮะ การถีบศัตรูขึ้นแล้วเตะกลางอากาศนะฮะ แล้วก็วิ่งแล้วกดดีค้าง ก็เหมือนกันนะฮะเตะขึ้นเหมือนกัน แต่คราวนี้จะเป็นสเต็ปเดียว สเต็ปเดียว นี่นะ เตะขึ้นมาเลย แล้วก็คอมโบบนอากาศนะฮะ ถ้ากดดีค้างบนอากาศจะเป็นอย่างนี้นะ จะเกี่ยว นะ แล้วก็ คอมโบตีกลางอากาศ ถ้าสมมติว่ากดรัวๆมันจะตีรัวๆนะฮะ เนี่ย เนี่ยมันจะตีรัวๆเงี้ย ตีรัวๆเงี้ย แล้วก็ปัดให้กระเด็น แต่ถ้าเป็นกดดีค้างบนอากาศนะฮะ มันจะจับ นะ เอาเรามาเข้าถึงส่วนของ skill เลย skill หลังนะฮะ มันจะเป็นการจับจังหวะนะฮะ ถ้าเราจับจังหวะถูก มันจะตีได้เยอะมากนะฮะ มันก็ตีเยอะอยู่หรอก ลองดูนะ ต้องจับจังหวะตอนที่ลูบเท้ามันเข้ามันหาตัวนะฮะ ถ้าเกิดผมใช้ตอนจับจังหวะไม่ถูกอะ มันก็โจมตีได้อยู่ดีนะฮะ แต่มันจะโจมตีน้อยกว่าตอนจับจังหวะได้ เนี่ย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 แต่ตรงนี้แค่สามนะฮะ แต่ตอนจับจังหวะจะโจมตีประมาณ แป๊บนึงนะ เอาไม่โดนปะโถเอ้ย นี่นะ จับ มันจะโจมตีสิบทีนะฮะ มาเข้าสู่ skill หัวนะฮะ skill หัวจะเป็นการลอยขึ้นนะฮะ แล้วจะมีลูกนี้นะ ให้เรากดลงไปทีนึงมันจะมีมันจะลงมาถีบนะ ทำให้ศัตรูติดมึนนะ ทำได้สามครั้ง อ่ะ มาถึง skill ชุดนะ อันนี้ผมชอบมาก มันจะเป็นการหมุนนะ เงียบอย่างเงียบ
เจ๋งมาก จัดไปสิบ
มาถึง skill ulti นะฮะ ก็เป็นการพุ่งตัวเข้าไปนะฮะ อย่างนี้ครับ พุ่งตัวเข้าไปแล้วศัตรูจะลอยขึ้นนะฮะแล้วมันจะต่อย combo รัวนะฮะ แล้วก็จะเกี่ยวลงมาข้างล่าง อย่างนี้
เจ๋งมาก จัดไป
แล้วก็ทำ combo ต่อได้อีกนะฮะ แต่ไม่เยอะผมทำได้แค่นี้แหละ นะฮะ ก็จบไปจบกันไปนะฮะสำหรับการรีวิวตัว Striker นะฮะ และการสุ่มกาชา Death Angel นะฮะ ก็ สำหรับใครที่ถูกใจกด Subscribe นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ